Blacklist ห้ามเข้าประเทศไทยคืออะไร และถ้าอยากปลด Blacklist ต้องทำอย่างไรบ้าง ทุกวันนี้ชาวต่างชาติที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทย ไม่ว่าจะเข้ามาในฐานะนักท่องเที่ยว หรือเข้ามาอยู่กินทำธุรกิจจนสร้างครอบครัวที่เมืองไทยก็ตาม แต่ถ้าทำผิดในประเทศไทยขึ้นมา รัฐมีอำนาจเนรเทศ หรือผลักดันให้ออกนอกประเทศไทย หรือเพิกถอนการอนุญาตให้เข้ามาในประเทศไทยได้ ซึ่งบุคคลที่ถูกเนรเทศหรือถูกผลักดันให้ออกไทย ก็จะถูกบันทึกลงในบัญชีเฝ้าดู หรือ Blacklist ห้ามเข้าประเทศไทย ของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง หรือตม.นั่นเองครับ แน่นอนว่าการมีชื่ออยู่ใน Blacklist อะไรก็ตาม มันต้องไม่ใช่เรื่องที่ดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราไปดูกันว่า Blacklist ของตม.มีผลยังไง Blacklist ห้ามเข้าประเทศไทยของตม.นี้ คือบัญชีรายชื่อบุคคลต่างด้าวที่มีลักษณะต้องห้ามตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่เคยถูกเนรเทศ ถูกผลักดันให้ออกไทย หรือเพิกถอนการอนุญาตให้เข้ามาในประเทศไทยตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ถ้าชาวต่างชาติคนไหนมีชื่ออยู่ใน Blacklist นี้แล้ว ก็จะต้องถูกส่งตัวให้กลับประเทศ หรือห้ามเข้ามาในประเทศไทยครับ โดย Blacklist ห้ามเข้าประเทศสามารถขอปลดหรือถอนได้ โดยมีหลักเกณฑ์ใหญ่ในเรื่องระยะเวลาคือ จะขอได้ต่อเมื่อระยะเวลาที่ถูกเนรเทศหรือถูกผลักดันให้ออกนอกประเทศไทยนั้นผ่านพ้นไปแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี ถึงจะมีสิทธิ์ร้องขอต่อคณะกรรมการของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองให้ดำเนินการถอน Blacklist ได้ ซึ่งก็จะพิจารณาเป็นรายกรณีรายคนไปนะครับ แต่หลักๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคณะกรรมการ โดยมีหลักเกณฑ์ทั่วไปที่คณะกรรมการจะพิจารณาดังนี้ หนึ่ง เมื่อกลับเข้ามาในประเทศไทยอีกครั้งจะก่อปัญหาต่อสังคมไทยอีกหรือไม่ สอง โทษที่ได้รับเป็นโทษที่สมควรที่จะเข้ามาในราชอาณาจักรหรือไม่ สาม คนต่างด้าวมีบุตรมีภรรยาอยู่ในเมืองไทยที่จะต้องกลับมาอุปการะเลี้ยงดูหรือไม่ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าแม้การกระทำความผิดของคนต่างชาตินั้นจะไม่ใช่ความผิดที่ร้ายแรง อาจจะเป็นโทษแค่รอลงอาญา หรืออยู่เกินกำหนดระยะเวลาที่อนุญาต แล้วต่อมาได้ยื่นคำร้องขอปลด Blacklist คณะกรรมการก็อาจพิจารณาไม่อนุญาตให้เข้าประเทศก็ได้ แต่ถ้าเป็นกรณีที่ต่างชาตินั้นมีภาระอยู่ไทย มีภรรยาคนไทย มีลูกอยู่ในไทย ที่จะต้องกลับมาอุปการะเลี้ยงดู และความผิดนั้นไม่ใช่ความผิดโดยสันดานหรือความผิดที่แก้ไม่ได้จริงๆ โดยหลักแล้วก็จะพิจารณาอนุญาตให้เข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรไทยได้เป็นกรณีไป แต่ก็อาจจะกำหนดเงื่อนไขหรือกำหนดระยะเวลาในการเข้ามาในประเทศไทยก็ได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ ต้องบอกเลยว่าถ้าติด Blacklist แล้วอีกนานเลยนะครับกว่าจะกลับเข้ามา แถมขั้นตอนการดำเนินการก็ไม่ใช่ง่ายๆ เพราะฉะนั้นใครมีเพื่อนหรือคนรู้จักเป็นคนต่างชาติ ก็อย่าลืมเตือนไว้ด้วยนะครับ ยังไงถ้าไม่ใช่ประเทศตัวเอง พยายามอย่าทำผิดก็จะดีที่สุดสำหรับใครที่ชอบความรู้หรือสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ของช่องเราไว้ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์กฎหมายดีๆที่เรานำมาฝากทุกคนในครั้งหน้าด้วยนะครับ หากใครมีปัญหากฎหมายก็สามารถปรึกษาได้ที่คอนแทคนี้เลยครับ เพราะเราเชื่อว่าทุกปัญหากฎหมายมีทางออกเสมอ